ไปนครศรีธรรมราชไหม
<laughs> ไปนครศรีธรรมราชกันดีกว่า
มันก็น่าสนใจบ้านเกิดสนธิญาณ
พี่รู้เยอะกว่าผมเล่าให้ผมฟังบ้างสิ
อาจารย์ถามนี่
เป็นยังไงอ่ะคือนครที่ผมรู้จักอ่ะมันเป็นเมือง ที่โอ้มีความหลากหลายมากเลยมีภูเขามีทะเล มีที่เที่ยวเยอะมากเลยนะแล้วก็แบบ อะไรอ่ะมีแบบป่ามีทุ่งนา คราวนี้มัน กระทั่งไปแบบ บนเขาซึ่งแบบว่า ก็แบบห่างไกลแล้วก็แบบพื้นที่ในเมืองแบบเจริญสุดๆก็มี
ครับ
ทีนี้ไอ้นครผมรู้สึกว่าพื้นที่มัน ใช้คำว่าอะไรอะหลากหลายมากเลยแล้วก็แตกต่างกันมาก
ครับ
ผมลองดูผลเลือกตั้งคร่าวๆมันต่างกันในแต่ละอำเภอในแต่ละพื้นที่อยู่พอสมควรนะ
ครับ
ผมเห็นที่ พรรค อะไรอะเบอร์สองอะนะฮะ
เบอร์สองน้องน้ำ
น้องน้ำเนี่ยเขาชนะเนี่ยเขาจะชนะ หลักๆเลยเนี่ยนะเขาชนะอยู่ที่ อำเภอเมืองนะ
ครับ
กับอำเภอทุ่งสงนะ
ครับ
ต่างกัน 17,000 กับ 14,000 คะแนน
ครับ
นะก็คือ ที่อำเภอเมืองเนี่ยเบอร์2เขาได้ 40,000นะแล้วก็เบอร์1นะได้ 23,000 แล้วก็ที่ทุ่งสงเนี่ยเบอร์2ได้ 42,000 แล้วก็ที่ทุ่งสงเนี่ยได้ 27,000นะ 27,000 28,000 แต่ว่ามันมีอยู่2อำเภอที่ดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าเบอร์2ชนะถล่มทลายนะ ที่หนึ่งคืออำเภอเชียรใหญ่ อำเภอเชียรใหญ่เนี่ยผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอยู่ตรงไหน
ครับ
เข้าใจว่าเป็นอำเภอเล็กๆนะฮะ
ครับ
มีคนลงคะแนนให้เบอร์2เนี่ย 7,500 แล้วก็ ให้เบอร์1แค่ 2,100 เนี่ยต่างกันเยอะเลยนะฮะ แล้วก็มีเชียรใหญ่นะฮะแล้วก็มี ขนอมนะฮะ ขนอมนี่ก็ไม่ค่อยใหญ่นะอำเภอเล็กเหมือนกันนะฮะ เบอร์1ได้ 2,100 แล้วก็เบอร์2เนี่ยได้ 7,500 นะฮะอันเนี้ย
ครับ
นะสองที่เนี่ยนะฮะมีขนอมกับเชียรใหญ่ซึ่งเป็นอำเภอเล็กแต่เบอร์2เนี่ยชนะแบบลอยนะ เรียกว่าชนะแบบขาดลอยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ที่ลอยอีกที่หนึ่งแต่ว่าเป็นอำเภอใหญ่นิดนึงคืออำเภอพระพรหมนะฮะ อำเภอพระพรหมนี่ผมไม่เคยได้ยินเลยพี่
ครับ
ไม่รู้จักเลยนะ
โอ้มันแตกอำเภอกันเยอะแยะตาแป๊ะไก่ครับนคร
เหรอฮะ อำเภอพระพรหมเนี่ยเบอร์1เนี่ยนะฮะ ประชาธิปัตย์นะฮะได้ 5,400 แล้วก็ ภูมิใจไทยได้10,000กับอีก700คะแนนนะครับพระพรหมนะฮะ แล้วก็ เนี่ยแหละฮะเป็นพื้นที่ที่ผมว่าน่าสนใจคือพระพรหมนะฮะขนอมเชียรใหญ่นะสามพื้นที่เนี่ยนะฮะแล้วก็ มีพื้นที่เดียวนะฮะที่ ประชาธิปัตย์ชนะ ขาดนะฮะ คือร่อนพิบูลนะร่อนพิบูลประชาธิปัตย์ได้ 22,000 ในขณะที่ภูมิใจไทยเบอร์2ได้ 14,000 นะเป็นอำเภอเดียวนะฮะที่เรียกว่าประชาธิปัตย์ชนะขาดนะฮะ
อ่ะ ในฐานะคนนคร นะย่อมต้องรู้ดีถ้าสนธิญาณไม่รู้ดีที่นครเนี่ย แหมเรื่องอื่นก็ไม่น่าจะติดตามฟังแล้ว เป็นแบบนี้ครับ การเลือกตั้งที่นครศรีธรรมราชเที่ยวนี้เนี่ยนะครับ ทุกคนคิดว่า พลิกแล้ว นะ ประชาธิปัตย์ตายแน่
อืม
นะครับ ถามว่ามีโอกาสตายไหมประชาธิปัตย์ยังไม่ตายถ้าชัยชนะเดชเดโชกลับตัวทัน กลับตัวเส้นนะน้องนะ พี่ต้อยเตือนด้วยความหวังดีนะ กลับตัวคืออะไร กลับตัวเพราะชัยชนะซึ่งมีเสียงอยู่7เสียงในจังหวัดนครศรีธรรมราชไปสนับสนุน หัวหน้าพรรค ที่ชื่อ
เฉลิมชัยศรีอ่อน
ถูกต้อง สนับสนุนเลขาพรรคที่ชื่อ เดชอิศ
เดชอิศ
ท่านผู้ชมครับ เดชอิศเนี่ยได้เสียงน้อยกว่าชัยชนะอีกนะ ชัยชนะเนี่ยจริงๆถูกหักหลังในพรรคประชาธิปัตย์มานะ เพราะนั้นการกลับตัวกลับใจเนี่ยนะคือต้องเลิกคบ กับเฉลิมชัยและเดชอิศ ผมเรียนแบบนี้ทีนี้แพ้ชนะเนี่ยนะ มันไม่ได้ขาดกันแบบนั้นเสียทีเดียว นะครับ ผมจะเรียนแจกแจงแบบนี้ หนึ่ง ไปดูการเลือกตั้งนะเมื่อปี63
อืม
การเลือกตั้งเมื่อปี63เนี่ยนะ มันสู้กันทั้งสิ้นเนี่ยนะ เรียกว่า8เบอร์
ครับ
สู้หมดเลยนะนายกอบจเนี่ยนะครับ8เบอร์ท่านผู้ชม
อือฮึ
คุณ อนันต์ทองอุ่น เป็นคู่ต่อสู้หลักนะครับ กับ คุณ กนกพรหรือนายกต้อย
อือฮึ
ตอนปี63เนี่ยนะนายกต้อยได้ไป 260,000นะ
อือฮึ
อนันต์ทองอุ่นซึ่งเป็นท้องถิ่นจังหวัด โอ้โหชาวบ้านรักทำงานบริการประชาชนมา ใช้เงินน้อยมากอ่ะเพราะอะไรเพราะเขามาปรึกษาผมให้ช่วยเขียนนโยบายให้สถาบันทิศทางไทยช่วยเขียนนโยบายให้อนันต์ทองอุ่นไปชื่อทิศทางนครศรีธรรมราช คือไปทำแผนในการพัฒนาจังหวัดทั้งเชิงเศรษฐกิจสังคมและก็สุขภาพ อนันต์ได้ไป 140,000 แต่ มันมีคนที่สามขึ้นมา มันชื่อ อำนวยยุติธรรม
อืม
อำนวยยุติธรรมเนี่ยเป็นน้องของสายันยุติธรรมสสพลังประชารัฐในตอนนั้น
อือฮึ
อำนวยเนี่ยนะครับ ก็ได้ไปเนี่ยนะครับ 110,000 เห็นไหม สองคนที่รวมกันเนี่ยเกือบชนะ นายกต้อยแล้วนะ เบอร์3พิชัยบุญเกียรติ แชมป์เก่าเหมือนกันในสมัยก่อนโน้น
อืม
นามสกุลบุญเกียรติเนี่ย
บุญเกียรติ
อ้าว ได้ไป 62,000 นนทิวัฒน์ ได้ไป 45,000 พลโท ทีณฉัตร ได้ไป 36,000 อิสราสดิน นะของก้าวหน้านะครั้งที่แล้วส่งนะได้ไป 30,000 และคนสุดท้ายพงศกรได้ไป 2,000 ถ้าเอาคะแนนทั้งหมดมารวมมันเนี่ยจะชนะ นายกต้อยครั้งที่แล้วมีผู้มาใช้สิทธิ์ทั้งสิ้นนะครับ 600,000 ประมาณ
เท่าเดิม
680,000 680,000
ใกล้เคียงอือฮึ
ครั้งนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นนิดหน่อยเป็น 690,000 แต่ครั้งนี้ปรากฏว่ามันสู้กัน2เบอร์
อือฮึ อือฮึ
ส่วนเบอร์3เบอร์4นะ นายอำเภอ อาญาสิทธิ์นะสันนพจน์เนี่ยนะมันเป็นม้านอกสายตาอยู่แล้ว
อือฮึ
ทีนี้2อำเภอที่สู้กันเนี่ย อาจารย์ถามผมเป็นตัวเลขเนี่ยนะ
อือฮึ
ผมจะบอกได้เลยว่า ด้านหนึ่งมาจากกระแสการเบื่อ นายกต้อย ที่ไม่ได้พัฒนาจังหวัดอะไรขึ้นมาเลยทำแต่ถนน
อืม
อันที่สองเนี่ยเบื่อ ชัยชนะเดชเดโช ชัยชนะเดชเดโชเนี่ยครับเป็นหัวหน้ากาดที่ขนคนมาช่วยดูแลการชุมนุมกปปสนะ
อืม
ก็ต้องถือว่าร่วมอุดมการณ์ร่วมศึกมาด้วยกัน
อือฮึ
ไปพลาดตรงไหนไปพลาดที่ภาพที่คนนครมันรับไม่ได้เลยคือไหว้ทักษิณเกือบจะถึงเขา
อ๋อเหรอ
วันงานของเนชั่น โทษทีนะเรียก
อืม
คุณทักษิณหยาบคายไปหน่อยมันหลุดปากไปแล้วไม่ต้องลบ เพราะไม่ได้นับถือมันอยู่แล้ว คือ ท่านผู้ชมฮะ ภาพนี้เนี่ยนะโอ้โหกระจายมันเกิดเป็นสองกระแส
อือฮึ
กระแสที่เรียกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลง
อืม
กับกระแสที่ทนไม่ไหวที่พรรคประชาธิปัตย์ไปร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยและชัยชนะทำตัวแบบนั้นผมถึงบอกว่าน้องเปลี่ยนใจนะวันนี้นะเป็นรัฐบาลก็ไม่รู้จะได้งบรัฐบาลจะอยู่นานอะไรกลับมาร่วมมือกับท่านชวนกลับมาร่วมมือกับท่านบัญญัติมาร่วมมือกับคุณนิพนธ์บุญญามณีคุณ จุรินทร์ นะ สร้างพรรคประชาธิปัตย์ที่ถูกต้องที่แข็งแรงขึ้น
ผมถามนิดหนึ่งพี่พอดีว่ามีเพื่อนที่อยู่นครเขาบอกว่า
ครับ
คนนครตอนนี้ไม่ค่อยชื่นชมคุณชัยชนะเดชเดโชเท่าไหร่ ผมก็เลยถามว่าทำไมเขาพูดบอกว่า คุณชัยชนะนะขัดแย้งกับคุณชวนหลีกภัยรุนแรงมาก ผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงไหมแล้วเขาก็มองว่า อ่ะจริง
ก็เรื่องจริงนี่ก็เขาไปร่วมกับ หัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรค และก็เขา
อืม อืม
ทีนี้สามคนพอผนึกกันปั๊บเนี่ยนะครับ มันหักฝั่งคุณชวนได้เลย ถ้าชัยชนะเดชเดโชเนี่ยนะพลิกมายืนข้างในชวนเนี่ยนะ สถานการณ์จะเปลี่ยน
อ๋อเหรอตอนนี้คือไม่ได้ยืนข้างคุณชวนเลย
ไม่ได้ยืนก็มาจากข้างนี้แล้วโดนหลอกตอนแรกเนี่ยนะ มีข่าวว่าจะให้เดชอิศไปเป็นรัฐมนตรีว่าการและชัยชนะได้เป็นรัฐมนตรีช่วยไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้
แสดงว่าในสายตาพี่ต้อยก็ยังมองว่าคุณชวนหลีกภัยยังมีมนต์ขลังสำหรับพื้นที่นครศรีธรรมราชสำหรับคนใต้เยอะ
คือสำหรับคนใต้เนี่ยนะครับคืออย่างนี้คุณชวนนะหรือชาวบ้านเรียกท่านชวนหรืออะไรก็ตามแต่ เป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีคนหนึ่ง
อืม
นะ จะเก่งไม่เก่งท่านผู้ชมไปตัดสินใจแต่เป็นคนดีเนี่ยแน่นอน
อืม
ไม่เคยมีความด่างพร้อย
ถูก
นะครับนั่นคือสิ่งที่
ถูก
เรา ภาคภูมิใจ
อืม
ในความเป็นคุณชวนความภาคภูมิใจเนี่ยไม่เกี่ยวกับชื่นชมนะ
อืม
มันคนละอย่างกันแต่ว่า ความเป็น คุณชวนเนี่ยมันยังตราตรึงใจคนอยู่ประชาธิปัตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะมันตราตรึงใจคนเพียงแต่ว่า ภาคใต้ พรรคประชาธิปัตย์มันเหลิง ตอนที่บอกส่งเอาเสาไฟฟ้าส่งก็ยังได้เลยอ่ะอาจารย์นึกออกไหม
อืมอืม
ทีนี้ผมจะกลับมาที่นครตอนนี้ว่าอย่าเพ้อฝันเพราะผมจะชี้เห็นว่าต่อไปเนี่ยนะฮะ ภูมิใจไทยจะคุม การต่อสู้ครั้งนี้จริงๆมันเป็นการต่อสู้ระหว่างพรรคประชาธิปัตย์ คือโดยชัยชนะ นะชื่อเล่นก็ชื่อน้องแทน น้ำเนี่ยไม่ได้ลงในนามภูมิใจไทยนะ เหตุผลที่ไม่ได้ลงในภูมิใจไทยเนี่ยเนื่องจากว่าเตรียมยุทธศาสตร์ไว้แล้ว ยุทธศาสตร์คือรวมสหบาทา มากระทืบ
ไอ้แปดเบอร์นั้นใช่ไหมตอนครั้งที่แล้วอ่ะ
ไม่ใช่ไอ้8 เบอร์เนี่ยมีส่วนกันแต่รวมสหบาทามากระทืบเป็นแบบนี้
อ่า
พูดได้เลยนะครับ2 อำเภอแรก ก็คืออำเภอเมืองอำเภอทุ่งสงเนี่ยนะ
อือหือ
2 อำเภอนี้เนี่ยนะฮะ ไอ้น้ำเนี่ยนะ ชนะไป 31,000 แล้ว
ใช่
2 อำเภอที่ขาดแล้ว
อือหือ
นะ อำเภอเมือง ได้ไป 40,000 อำเภอทุ่งสงได้ 42,000 ชนะ 17,000 กับ 14,000อาจารย์นึกออกไหม
อือฮึใช่
สองอำเภอนี้เป็นอำเภอที่มีความเจริญ
อือฮึ
คนเขตเมืองเยอะ
ทุ่งสงมีโรงปูนซีเมนต์
เมืองมันเจริญมากเลยมันเหมือน
ใหญ่เลย
กับจังหวัดอีกจังหวัดมีคนพยายามจะแยกแต่คนนครเขาไม่แยก
อือฮึ
นะครับมันเหมือนกับมีสองอำเภอที่เป็น
อืม
อำเภอทางเศรษฐกิจที่เขตเมืองนะผมเนี่ย
ครับ
คือนครเนี่ยเขตเศรษฐกิจมันแยกกันเพราะพอสองอำเภอนี้มันมาจากกระแสเลย
อือฮึ
เพื่อนผมอะไรในไลน์ในอะไรต้องการเปลี่ยนแปลงต้องทำให้แบบนี้มันเกิดกระแสนี้ ต้อง ไม่ได้รักไอ้น้ำนะ มันเหมือนไอ้น้ำมันพูดแต่ว่า มันไม่มีผลงานอะไรมาโจมตีก็มันยังไม่เคยทำงานทีนี่ เห็นไหมคนไม่ได้เลือกเพราะผลงานหรือไม่ผลงานแต่อยากเปลี่ยนแปลง
มีกระแสอย่างนั้นเหรอ
เป็นแบบนี้เลยแล้วก็เบื่อ ประชาธิปัตย์เนี่ยเรื่อง น้องแทนเขาไปไหว้ทักษิณเนี่ยแล้วไอ้ประชาธิปัตย์ไปร่วมกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาเลือกมาอาจารย์นึกออกไหม อาจารย์ถามทีนี้เนี่ยนะที่ ชนะ อันนี้กลับมาที่เบอร์หนึ่งชนะนะ
อือฮึ
เบอร์หนึ่งชนะที่นายกต้อยชนะ
ร่อนพิบูล อือฮึ
ไม่ครับใหญ่สุดเนี่ยคือชนะที่ท่าศาลา
ท่าศาลากับร่อนพิบูลใช่
ท่าศาลาเนี่ยนะเบอร์หนึ่งได้ 55,000นะเบอร์สองเนี่ยได้
อือฮึ ครับ
42,000ทำไม เขตนี้นะครับเป็นเขตของอวยพรศรี มีสามีชื่อนายกเอ
อืม
ผมไม่ พูดละก็เป็นนายกอบตท่าศาลา นายกเอก็มีความสนิทสนมกับผมส่วนตัวรักใคร่ชอบพอกันดี
อือฮึ
เขาเป็นผู้มีอิทธิพลที่น่ารัก
อือฮึ
อิทธิพลทางความดี แต่ ชัยชนะครั้งนี้เนี่ยเพราะนายกเอเนี่ย เป็นนักเลง
อือฮึ
อวยพรศรีเคยอยู่กับทีมของนายกต้อย ลงมาสมัครสสได้แต่ผมไม่แน่ใจผมไม่ได้คุยนายกเอนะเพราะถ้าคุยแล้วเนี่ยกลัวจะลำบากใจแต่ผมคิดว่า เตรียมย้ายไปภูมิใจไทย แต่ครั้งนี้ต้องช่วย
นะ อื
ที่ผมบอกว่าเดี๋ยวภูมิใจไทยจะคุมเนี่ย
ม
ถัดมาร่อนพิบูล
อืม
ที่ต้องชนะแต่ชนะแค่ 7,000 เองนะอันนี้เป็นบ้านเกิด ของตระกูลเดชเดโช
อ๋อเหรอฮะเป็นบ้านเกิดของตระกูลเดชเดโช
ครับ ใช่
อืม
ส่วนที่เชียนใหญ่นะครับชนะ 5,000 นะ ขนอม ชนะ เยอะเนี่ยนะครับ ให้ดูอีก
ภูมิใจไทยชนะเยอะ
ไม่เคยน้ำชนะเนี่ย
อ่าใช่
ขนอมเนี่ย รู้จักสสปุ้ยไหมครับ พิมพัทรา
อ๋อเหรอฮะ อือฮึ
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวง อุตสาหกรรม จากพรรครวมไทยสร้างชาติวันนี้ถูกอัปเปหิไม่ให้เข้าไปยุ่งในกระทรวงอุตสาหกรรมแล้ว
อือฮึ
เหมือนกับไม่มีราคาแล้วเตรียมตัวจะไปอยู่ภูมิใจไทยเขาว่าอย่างนั้นจริงไม่จริงน้องปุ้ยก็
อือฮึ ครับ
ไปชี้แจงเอา
เชียรใหญ่กับขนอมเนาะอือฮึพระพรหมเหรอพี่
พระพรหมเหรอครับ
อยู่ตรงไหนผมยังไม่รู้จักเลยพระพรหมเนี่ย
โอ้ยมันแยกซอยจนผมอธิบายไม่ถูกอ่ะคือขออนุญาตไม่อธิบายเพราะอำเภอที่นครตอนนี้มี23อำเภอแล้วตอนผมมามีอยู่15อำเภอเอง
อือฮึ <laughs> โอเคโอเค
นะเขาผ่าจนแบบ
โอเค
เส้นถนนอะไรแบบนี้นะช้างกงช้างกลาง งงแต่ผมจะบอกต่อว่า มันยังมีกระบวนการที่ สหบาทา
อ่าฮะ
ครั้งก่อนเนี่ยนะคู่ต่อสู้ในปี63เนี่ยนะอนันต์ทองอุ่นที่ได้140,000นะ เที่ยวนี้มามีตำแหน่งประธานที่ปรึกษาขอ
อืม
งไอ้น้ำ
ครับ
ของนายกว่าที่นายกน้ำเนี่ยนะ นี่มันพามาแสนกว่าคะแนนแล้วมาให้น้ำสอง
อืม อือฮึ
อำนวยยุติธรรมที่ลงครั้งก่อนได้110,000เนี่ยนะ 110,000มาเป็นรองนายก ของไอ้น้ำของวารินเนี่ยนะฮะเพราะนั้นเห็นไหม
อืม
มันเป็นการรวมพลังกันหมดเลยอาจารย์
อืม
ที่จะกระทืบ ประชาธิปัตย์และตระกูลเดชเดโช นี่คือที่มาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะถึงพูดไปถึงแทนนะความจริงในแง่ เรามัน อายุเขาเท่าลูกผมนะ แต่ผมถือว่าเป็นพี่เป็นน้องเราใจนักเลงเหมือนกัน นะแทน เชื่อพี่เถอะ ทิ้ง คุณเฉลิมชัยกับทิ้งเดชอีกเสีย นะมาจับมือกับ นายชวน มาจับมือคุณจุรินทร์มาจับมือกับท่านบัญญัติ และนั่นแหละคุณถึงจะรักษาพื้นที่ได้ เพียงแต่สารภาพผิดกับประชาชนเนี่ย นี่คือความเห็นผมนะเป็นความเห็นของคนนครคนหนึ่งและไอ้น้ำก็เหมือนกัน เป็น นายกแล้ว3 เดือนไม่เซ็ตผลงานให้เป็นเหมือนพูดเลยนะผมก็จะตามถล่มเหมือนกันคนที่จะเชียร์ส่วนหนึ่งก็จะตามถล่มเพราะมันผิดหวังแล้ว
อืม
ต้องการความเปลี่ยนแปลงอันนี้เป็นคำเตือน
ผม วิเคราะห์แล้วยังไม่ค่อยเห็นด้วยกับพี่ต้อยประเด็นที่ว่าเกิดกระแสอย่างนี้
ไม่เป็นไรครับเชิญครับ ครับ
คือผม ก็เคยคุยกับทางภูมิใจไทยนะ
ครับ
ภูมิใจไทยเนี่ยเขาวางตำแหน่งทางการตลาด Market Positioning ว่าเขาจะเป็นอนุรักษ์นิยมใหม่
ครับ
เป็น Neo Conservative เอาล่ะมันอาจจะไม่ใช่แบบสเตราเซียนอะไรนะ
ครับ
แต่หมายความว่า
สเตาเจนแปลว่าอะไร
เป็นกลุ่มนักการเมืองนักวิชาการทางรัฐศาสตร์ที่แคลร์มองที่สหรัฐนะฮะ
ครับ ครับ
เราพูดถึงกลุ่มความคิดอนุรักษ์นิยมใหม่นะฮะแต่ความหมายคนละเรื่องกับที่ภูมิใจไทยพูดนะฮะ
ครับ
แต่ที่ภูมิใจไทยพูดเนี่ยหมายความว่าจะเป็นอนุรักษ์นิยมซึ่ง มีกระแสเข้าถึงวัยรุ่นแล้วนำการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็นำการเปลี่ยนแปลงแต่ว่า ผมก็ยังไม่เห็นผลโพลอย่างเช่นผลโพลของนิด้าโพลเนี่ยกระแสเลือกพรรคภูมิใจไทยเนี่ยยังไม่มา
ยังไม่มา
กระแสเลือกพี่หนูอนุทินก็ยังไม่มายังไม่มานะ
ยังไม่มา อันนี้ไม่ได้แย้งกันนะอันนี้เห็นตรงกัน
ไม่ได้แย้ง เสร็จแล้ว ผมก็เลยคิดว่าที่ภูมิใจไทยพยายามจะบอกว่าเป็นอนุรักษ์นิยมใหม่เพื่อจะสร้างกระแสเนี่ย คือภูมิใจไทยก็เป็นพรรคการเมืองที่ยังยึดกับพื้นที่เป็นพรรคบ้านใหญ่อยู่
ถูกต้องครับ
ยังไม่ได้เป็นพรรคกระแสที่มาแต่ทีเนี้ยที่นครเนี่ยพอพี่บอกว่าเป็นกระแส ผมคิดว่ากระแสที่นครเนี่ยไม่ใช่กระแส ของภูมิใจไทยนะแต่เป็นกระแสเบื่อประชาธิปัตย์
ถูกครับ
เออ
ถูกครับ มันเป็นเดี๋ยวผมย้ำเราไม่ได้แย้งอาจารย์
อ่า
กระแสเบื่อประชาธิปัตย์ เบื่อนายกต้อย และก็ไม่พอใจชัยชนะ ที่พรรคประชาธิปัตย์ไปร่วมแล้วชัยชนะไปไหว้ทักษิณ
โอเคโอเค
คืออันนี้สะเทือนมากทีนี้ ไม่ใช่ว่ากระแสความนิยมภูมิใจไทยแต่ผมเรียนว่า นครศรีธรรมราชในภูมิใจไทยอาจจะกวาดไป 5-6 ที่นั่งนะ จากการทำงานแบบบ้านใหญ่ เพราะถ้าปุ้ยย้ายมานะ พิมพัฒานี่ผมวิเคราะห์นะไม่ต้องมาแก้ข่าว ถ้าพิมพัฒาย้ายมาเพราะพิมพัฒาเนี่ยเป็นสสที่ชาวบ้านรักมาก อวยพรศรีถ้าย้ายมานะเพราะอยู่ประชาธิปัตย์กลัวกระแสประชาธิปัตย์ส่วนตัวนายกเออวยพรศรีก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าร่อนพิบูลเนี่ยนะ ได้คะแนน ไม่ใช่ท่าศาลาเนี่ยนะ
55,000
55,000 คะแนนสูงสุดความจริงนี่เป็นบ้านเกิดต่อสู้ของสายันนะอำนวยยุติธรรมนะแต่สู้บารมีนายกเอไม่ได้หรอก
อืม อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยนะ พวกนี้เนี่ยคิดว่า ถ้ากระแสประชาธิปัตย์แย่เพราะวันนี้เนี่ย มันไม่ได้กระแสว่าเอาประชาธิปัตย์แต่เขาเลือกเพราะเลือกอวยพรศรีกับนายกเอ
ถ้าอย่างนั้นน่ะสิ่งที่พี่กำลังคาดการณ์ในพื้นที่นครศรีธรรมราชก็คือว่า ภูมิใจไทยจะเป็นบ้านใหญ่นครศรีธรรมราช
ถูกต้อง
แล้วก็กระแสเบื่อประชาธิปัตย์เนี่ย จะแรงกราบขึ้น
มันเหมือนตอนพลังประชารัฐมา เที่ยวก่อนอาจารย์ไปหยกสองเนี่ยนะเพราะมันเบื่อประชาธิปัตย์
อื ม
แต่เบื่อตอนนั้นครับประชาธิปัตย์ ดูแลภาคใต้มา26 ปี
อืม
ไม่ได้ทำอะไรมาก นึกออกไหม
อืม
กระแสประยุทธ์มาปี62อ่ะมันถึงเทแต่ตอนนี้เนี่ยคำว่าภูมิใจไทยไอ้กระแสที่ว่าคือกระแสไม่เอาของคนชั้นกลางแต่เวลาเลือกสสเนี่ยมันคนละแบบกันมันยังเป็นบ้านใหญ่อยู่
อืม
คือมันได้เมื่อก่อนกระแสประชาธิปัตย์กระแสประชาธิปัตย์บวกกับบ้านใหญ่นะชัยชนะเดชเดโชเนี่ยถือว่า เป็นกึ่งบ้านใหญ่และบวกด้วยกระแสประชาธิปัตย์นะแต่ครั้งนี้กระแสประชาธิปัตย์เป็นกระแสที่ตกต่ำกระแสภูมิใจไทยก็ไม่มาเราต้องดูแบบนี้อาจารย์ มันมีมุมนะที่ภูมิใจไทยเนี่ยกำลังดูอยู่ก็คือว่า พลังประชารัฐหดรวมไทยสร้างชาติหด
อืม
ประชาธิปัตย์แย่ ไอ้คะแนนพวกนี้ที่เคยอยู่มันจะวิ่งไปไหน วันนี้ถ้าภูมิใจไทย เก่งจริงเฉียบจริงเนี่ยนะ ต้องเอากระแสของพวกนี้เนี่ยมาซึ่งเขาพยายามทำไหมทำ เขาทำอะไรตอนนี้เขาขวางเรื่องกฎหมายประชามติขวางเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเพราะรู้ว่าทักษิณอยากจะแก้ให้เสร็จ
อืม
เพื่อจะลงการเมืองเที่ยวหน้าเขายืนหยัดเลยโดยหลักการต้องรักษาประชามติไว้ ปกป้องสถาบัน
อืม
ในความหมายของเขานะเพราะพรรคประชาชนเนี่ยจะไปรู้ว่ามันจะแก้รัฐธรรมนูญยังไง
อืม
ถามว่าเดินทิศทางนี้ใช่ไหมใช่แต่ยังได้กับฝ่ายอนุรักษ์ไอ้ส่วนคนรุ่นใหม่เนี่ยมันยังไม่มา
เพราะฉะนั้นภารกิจของภูมิใจไทยถ้าอยากจะเกินร้อย นะหมายถึงว่าต้องเกินร้อยให้ได้เนี่ยนะฮะก็ต้องสร้างกระแส ที่จะเป็น
ทีมคนรุ่นใหม่
ทีมคนรุ่นใหม่ที่จะเป็น neo conservative อะไรของเขาเนี่ยนะฮะให้มาขึ้นได้สำเร็จเพราะว่าตอนนี้ที่เขาชนะเนี่ยมันไม่ได้ชนะเพราะกระแส
ครับ
neo conservative ของภูมิใจไทยแต่ว่าชนะเพราะกระแสเบื่อประชาธิปัตย์
ที่นครนะ
ที่นคร
ใช่ครับ
แล้วทีนี้ไอ้กระแสเบื่อประชาธิปัตย์เนี่ยมันในใต้นี่มันมีที่อื่นอีกไหมพี่
อ๋อมีหมดเลย
อ่าฮะ
ที่มาร่วมรัฐบาลกับ พรรค เพื่อไทยเนี่ยเดี๋ยวคอยดูสงขลานายกอบจ.สงขลาว่าจะออกมาแนวนี้ไหม นะเพราะตอนนี้เด็กดีไปจับมือแล้วเขาก็ไม่ได้ส่งนะครับหมายความว่า
อ่าฮะ
ไม่ได้ส่งในนาม ประชาธิปัตย์หรอก
อืม
ปกติสงขลาทุกครั้งส่งในนามประชาธิปัตย์นะ
อืม
ครั้งนี้ไม่ส่งในนามประชาธิปัตย์ไว้ ไปชื่อกลุ่ม แต่ชื่อกลุ่มเนี่ยชัยชนะไปยืนชูอยู่
อืม อืม
ก็คอยดูว่าจะเป็นอะไร
อืมน่าสนใจครับ
ทีนี้เนี่ยกลับมาที่ภูมิใจไทยนิดหนึ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยนะครับ รู้จัก ลูกชายคุณเนวินไหม
อ่าครับ
ลูกชายคุณเนวินเนี่ยนะชัยชนกชิดชอบเนี่ย
อืม
ถือเป็นเด็กไม่ธรรมดานะ แต่เพียงแต่เขาไม่ได้สร้างบทบาท ขึ้น ซึ่งน่าเสียดาย
อืม
เลขาพรรคยังเป็นคนหนุ่ม อาจารย์นึกออกไหม
ครับ
ถ้าเอาชัยชนกมาเดินคู่กับคุณอนุทินเนี่ยนะ ผมคิดว่า แล้วก็สร้างกระบวนการไปที่คนรุ่นใหม่นะอาจจะมีโอกาสไอ้นี่เราก็วิพากษ์วิจารณ์กันไป
ตอนนี้ ที่เด่นกลายเป็นลูกสาวคุณชฎาไทยเศรษฐ์อะ
ถูกต้องถูกต้อง
ที่ผู้หญิงอะแล้วก็สวยด้วยแล้วก็พูดภาษาอังกฤษเก่งด้วย
เก่ง ไม่ฉลาดด้วยฉลาด
ฉลาดด้วย
คนเวลาพูดภาษาอังกฤษเก่ง
อ่าฮะ
น้องอุ้งอิงเขาก็พูดเก่งนะอาจารย์
อ๋อ my dad was โกง
อะไรนะ
ก็ไทยคำอังกฤษคำทิงลิช อะไรของมันอ่ะไม่ใช่อะไม่ได้ภาษาอังกฤษเก่งอะพี่เอาอะไรมาพูด
โอเค โอเควันนี้นะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมนะที่พูดเยอะหน่อยเรื่องนคร มันเรื่องบ้านเกิดนะครับ ธุรกิจทั้งสิ้นทั้งหลายทั้งปวงอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะไอ้ที่ทำอยู่กรุงเทพเนี่ยเป็นงานการกุศลหมดเลยนะ <laughs> ดังนั้นนะท่านผู้ชมครับ จังหวัดที่มี ที่เที่ยวอยู่บนภูเขา อากาศดีที่สุดในประเทศไทย
อืม
มีทะเลมีเกาะแก่งมีนา
อืม
มีครบทุกอย่าง
ใช่
อาหารทะเลก็มีโอ้โห ผลหมากรากไม้ นะส้มโอ สีชมพูนะ บารมีสมเด็จพระเทพกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9มันเป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ยิ่ง ข้อเสียอย่างเดียว
ส้มโอไอ้ทับทิมสยามใช่ไหม
ใช่
อืม
ข้อเสียอย่างเดียวเรายังไม่มีนักการเมืองที่มันเฉียบสักทีหนึ่งเนี่ยจะดูไอ้น้ำอยู่เนี่ยนะครับ ได้ไหมจบกันแบบนี้วันนี้
ครับโอเค